สวัสดีครับ วันนี้ซ่อมเครื่องซักผ้า toshiba นะครับ ขึ้นอาการ ec ห้า นะครับ เซ็นเซอร์กับแม่เหล็กนะครับ มันห่างกันนะครับ ตัวนี้คือสายเซ็นเซอร์นะครับ ผมตัดตัดต่อนะครับ โดยใช้มิเตอร์จับเอาไว้นะครับ ปกติมิเตอร์จะต้องขึ้นนะครับ เข็มจะต้องขึ้นมา คือเซ็นเซอร์มันห่างกันเกินครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ นี่ครับ ถ้ากดเข็มก็จะขึ้นนะครับ วิธีของผมนะครับ ผมจะยกเซ็นเซอร์ให้มันสูงขึ้นมาเลยนะครับ เราจะให้แงะๆนี่ครับ มันจะมีที่แงะอยู่ แงะให้มันให้มันสูงขึ้นมานี่ครับ สูงขึ้นมา มันก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมนี่มันจะมีขาตัวนี้นี่ครับ เวลาสั่งอบ มันจะดึง ดึงปุ๊บ มันจะหลุดนะครับ เข็มมันต้องลงนะครับ ถ้าปล่อยเข็มขึ้นนะครับ ดึง ถ้าวาล์วดึงน้ำทำงานมันจะลง ถ้าวาล์วน้ำมันปิด มันจะขึ้นเห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวหากาวมาทาตรงนี้ ก็ใช้งานได้แล้วครับ ผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับ หยอดนะครับ หยอดทั้งสองจุด แน่นแล้วครับ แล้วลองดูมิเตอร์ยังทำงานได้ไหม นี่ครับ กดปล่อยกดปล่อยเข็มก็ขึ้นตาม ตามการกดเลยนะครับ ครับแล้วผมก็จะต่อเส้นนี้กับพื้นที่เดิมนะครับ นี่ครับ เส้นนี้มันก็จะขึ้นไปที่ controller นะครับ ก็จะต่อเข้าที่เดิมนะครับ จะมีสองเส้นเหมือนกันนะครับ นี่ก็ต่อแล้วนะครับ แล้วก็จะพันปาเทปตัวนี้จะขึ้นไปที่ controller แผงควบคุมนะครับ